ตัวเลขสามตัวแรกหมายถึงขนาดกว้างของยาง ตัวเลขสองตัวที่อยู่ด้านหลังเครื่องหมายทับหมายถึงความสูงของแก้มยาง ซึ่งจำนวนเลขยิ่งมากเท่าไหร่ ขนาดของยางก็ยิ่งใหญ่ขึ้นมากเท่านั้น ตัวเลขนี้จะอยู่ในช่วง สามสิบห้าถึงเก้าสิบ โดยมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หกสิบ ส่วนตัวอักษรที่ตามมานั้นแสดงถึงโครงสร้างของตัวยาง ดังนั้นถ้าคุณเห็นตัวอักษร R เมื่อไหร่ นั่นหมายถึงเป็นยางสำหรับรถโดยสาร ซึ่งคุณจะเห็นได้บนยางรถของตัวเองด้วย แต่ถ้าหากคุณเห็นตัวอักษร แซด อาร์ นั่นแสดงว่ามันเป็นยางที่ใช้สำหรับการแข่งรถ และตัวเลขสองหลักสุดท้ายนั้น อธิบายขนาดของขอบล้อ ซึ่งมีหน่วยเป็นนิ้ว จะว่าไปคุณยังไม่เหนื่อยใช่ไหม <laughs> อ๋อ พูดถึงตัวอักษร C แล้ว มันเคยถูกลบออกจากตัวอักษรลาตินเมื่อ สามร้อย ปีก่อนคริสตศักราช และกลับมาใหม่ในอีกสองศตวรรษต่อมา ซึ่งใช้เวลานานพอสมควรทีเดียว อีกเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับรถคือ น้ำมันเบนซินที่เติมเต็มถังให้พลังงานประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน แคลอรี่ ซึ่งเป็นพลังงานที่คนคนหนึ่งต้องการเป็นเวลาประมาณ ยี่สิบ วัน แต่สัญญาก่อนว่าคุณจะไม่ดื่มมันเข้าไป ด้วยโครงสร้างของรถฟอร์มูล่าวันที่ถูกสร้างขึ้นมา ถ้าขับในความเร็วระดับหนึ่ง มันจะสามารถวิ่งบนเพดานได้เลยทีเดียว การกินน้ำตาลเพียง สิบสอง วันก็ทำให้โครงสร้างของสมองเราเปลี่ยนแปลงได้ และหลังจากนั้นเราก็จะพบปัญหาในการติดของหวาน สีเป็นวิธีที่วัตถุต่างๆทำการสะท้อนหรือดูดซับแสง ยิ่งมีสีเข้มก็จะยิ่งดูดซับแสงได้มาก ส่วนสีดำที่มืดที่สุดนั้นไม่ใช่สีดำ แต่เป็นสีที่เรียกว่าสีแวนตาแบล็ก ซึ่งมันจะดูดซับแสงได้มากกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และเป็นเม็ดสีที่เข้มที่สุดในโลก ปีกของผีเสื้อบางชนิดมีสีดำกว่าถ่านถึง หนึ่งร้อย เท่า แต่นั่นไม่เกี่ยวกับเรื่องสี มันเป็นเพียงเอฟเฟกต์ของภาพลวงตา ซึ่งถูกสร้างขึ้นด้วยโครงสร้างปีกของมัน ภาพถ่ายสามารถจับแสงได้จริง แต่สิ่งที่เล็กที่สุดที่เคยถ่ายภาพไว้ได้คือเงาของอะตอม ในช่วงเวลาใดๆก็ตามเวลาหนึ่ง มันจะมีสถานที่สองแห่งบนโลกที่อยู่ในตำแหน่งตรงข้ามกัน แต่มีอุณหภูมิและความดันบรรยากาศที่เท่ากันทุกประการ เนื่องจากนกมีวิวัฒนาการมาจากไดโนเสาร์ และมีบรรพบุรุษเป็นจระเข้ พวกมันจึงอาจจะจัดได้ว่าเป็นสัตว์เลื้อยคลาน โซปโอเปร่าได้ชื่อนี้มาจากการโฆษณาในช่วงแรกที่เข้ามาสนับสนุนละครทางวิทยุและโทรทัศน์เหล่านี้ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็มักจะเป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดและผงซักฟอกต่างๆ Spandex คือเส้นใยที่ทำจากเสื้อผ้าสำหรับเล่นกีฬา ชื่อนี้ได้มาจากการสลับตัวอักษรของคำว่า expand หมากฝรั่งมักจะเป็นสีชมพู เนื่องจากผลิตตามสีของหมากฝรั่งเชิงพาณิชย์เจ้าแรกที่ผลิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด ซึ่งตอนนั้นสีชมพูเป็นสีผสมอาหารสีเดียวที่มีจำหน่ายในโรงงาน แม้ว่าการเคี้ยวหมากฝรั่งครั้งแรกนั้นอาจจะมีขึ้นเมื่อประมาณ หนึ่งหมื่น ปีก่อนแล้ว ผู้คนสมัยนั้นนำเปลือกของต้นเบิร์ชมาเคี้ยวกัน อืม อร่อยนะเนี่ย น้ำสลัดและครีมกันแดดมีบางอย่างที่คล้ายกัน นั่นก็คือน้ำสลัดแรนซ์มีสีขาวได้เนื่องจากการเติมไทเทเนียมไดออกไซด์ ส่วนผู้ผลิตครีมกันแดดก็เติมไทเทเนียมไดออกไซด์เข้าไปในผลิตภัณฑ์ด้วยเช่นกัน หรือว่าถ้าคุณออกไปอาบแดดและสิ่งเดียวที่คุณมีคือน้ำสลัดแรนซ์คุณก็คงรู้ว่าควรทำยังไงนะ ผลกล้วยมีรูปร่างโค้งงอเพราะมันพยายามหาเข้าหาดวงอาทิตย์บางทีพวกมันก็อาจจะต้องการน้ำสลัดด้วยนะ หนูสามารถรับรู้กลิ่นของสมาชิกฝูงที่รู้สึกหิวได้และพวกมันก็จะแบ่งปันอาหารให้กัน แมวบ้านมีอิทธิพลต่อความเป็นสัตว์ป่าในอาณาเขตที่มันอาศัยอยู่มากกว่าสัตว์ป่าชนิดอื่นๆโดยเฉพาะสัตว์นักล่า ถ้าคุณซื้อชีสขูดฝอยมาเตรียมเซอร์ไพรส์ได้เลยเพราะถ้าบนบรรจุภัณฑ์ระบุว่าประกอบไปด้วยเซลลูโลสแสดงว่าชีสนั่นมีเยื่อไม้เป็นส่วนประกอบแต่ไม่ต้องห่วงไปมันย่อยได้และมันก็ถูกใส่เข้าไปเพื่อป้องกันไม่ให้ชีสจับกันเป็นก้อน เมื่อคุณเพิ่มหรือลดน้ำหนักเซลล์ไขมันของคุณจะไม่ได้หายไปไหนมันแค่เปลี่ยนขนาดเฉยๆ เวลาอาบน้ำร้อนคุณจะเผาผลาญแคลอรี่ได้มากพอๆกับการออกไปเดินเล่นสามสิบนาทีเลยล่ะ จริงๆแล้วความน่าจะเป็นในวิธีการเดินหมากรุกนั้นมีมากกว่าอะตอมในจักรวาลที่มองเห็นได้ซะอีก ถ้าคุณนำน้ำประปามาทำน้ำแข็งมันจะออกมาเป็นก้อนสีขาวแต่ถ้าคุณใช้น้ำต้มสุกก้อนน้ำจะใสเนื่องจากการต้มจะขจัดก๊าซทั้งหมดออกไปและนั่นทำให้มันไม่เกิดฟองเมื่อแช่แข็ง วัตถุเกือบทุกอย่างที่ละลายสามารถนำมาทำแก้วได้สิ่งเดียวที่คุณต้องทำคือการทำให้วัสดุที่หลอมเหลวนั้นเย็นตัวลงจนกว่าโมเลกุลของมันจะปรับสภาพกลับมาเป็นสิ่งที่มันเคยเป็นก่อนที่จะถูกหลอมละลาย หากเราสามารถกำจัดพื้นที่ว่างทั้งหมดออกจากอะตอมที่มนุษย์ทุกคนบนโลกถูกสร้างขึ้นได้แล้วล่ะก็ ผู้คนทั้งหมดบนโลกใบนี้ก็จะสามารถรวมกันได้เท่ากับขนาดส้มหนึ่งผลเท่านั้น สุนัขหลายตัวชอบกินผักทั้งแครอทแตงกวาและน้อนหมาที่บ้านผมกินแครอทล่ะแต่ได้โปรดอย่าให้เพื่อนตัวน้อยของคุณกินองุ่นเป็นอันขาดมันอาจจะเป็นภัยร้ายแรงต่อสุนัขได้การรับรสของคุณจะไม่ทำงานอย่างถูกต้องถ้าภายในปากของคุณแห้งเกินไปน้ำลายเป็นตัวก่อให้เกิดปฏิกิริยาทางเคมีโดยอาศัยเอนไซม์หรือที่เรียกว่าโปรตีนเร่งปฏิกิริยาที่คอยทำหน้าที่ย่อยสลายอาหารทันทีที่เข้าไปในปาก น้ำผึ้งเป็นผลิตภัณฑ์อาหารชนิดเดียวที่ไม่มีวันเน่าเสีย ม้าสามารถมีหนวดเท่ๆเพื่อให้เข้ากับแผงคอของมันได้ และมันก็ดูน่าทึ่งสุดๆเลย เบบี้แครอทมีอยู่สองแบบแบบแรกคือแครอทที่ถูกเก็บเกี่ยวก่อนกำหนดและแบบที่สองคือแครอทขนาดใหญ่ที่ถูกนำมาตัดแต่งให้เล็กลงมันเป็นเพียงกลยุทธ์ทางการตลาดในการดัดแปลงแครอทที่ไร้มูลค่าทางการตลาดให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถขายออกได้ ทวีปต่างๆมีการเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลาแต่พวกมันเคลื่อนที่ช้ามากโดยมีความเร็วเฉลี่ยเท่ากับอัตราการงอกของเล็บคุณ ขั้วโลกใต้เคยเป็นป่าฝนเขตร้อนอันเขียวชอุ่มมาก่อนเมื่อประมาณเก้าสิบล้านปีที่แล้วอะนะ <laughs> ทวีปเดียวในโลกของเราที่ครอบคลุมพื้นที่ทั้งสี่ส่วนของซีกโลกคือแอฟริกา หมายเลขหนึ่งไม่ได้มีแค่หนึ่งเดียวแต่มันเป็น ศูนย์จุดเก้า ที่ไม่มีที่สิ้นสุด ขนแปรงที่บันไดเลื่อนไม่ได้มีไว้เพื่อทำความสะอาดและขัดเงาให้รองเท้าคุณ มันคงจะยุ่งยากถ้าทาแว็กซ์ลงไปบนนั้นน่ะนะ และบันไดเลื่อนก็ไปด้วย ความจริงแล้วมันมีไว้เพื่อความปลอดภัยเพราะขนแปรงจะคอยป้องกันไม่ให้มีอะไรเข้าไปใกล้ตรงขอบ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นเสื้อโค้ทตัวยาวหรือชายกางเกงขาม้าก็จะไม่ติดเข้าไปอยู่ในระหว่างขั้นบันได มีทองคำอยู่ในแกนกลางของโลกในปริมาณที่มากพอที่จะนำมาปกคลุมผิวโลกได้ทั้งหมดหนาหนึ่งฟุต ไดโนเสาร์ที่เล็กจิ๋วที่สุดในประวัติศาสตร์มีขนาดเท่ากับนกฮัมมิงเบิร์ดผึ้ง คุณควรโยนแคนเบอร์รี่ลงบนพื้นเพื่อเช็คดูรสชาติของมัน เบอร์รี่ชนิดนี้สามารถเด้งได้เนื่องจากมันมีช่องอากาศเล็กๆอยู่ด้านใน อากาศเหล่านั้นเองที่ทำให้มันเด้งและลอยได้ ยิ่งผลเบอร์รี่เด้งได้สูงขึ้นเท่าไหร่ มันก็ยิ่งอร่อยมากขึ้นเท่านั้น ขณะนอนหลับคุณจะไม่ได้กลิ่นเหม็นต่างๆ นั่นเป็นเพราะการรับรู้ในการดมกลิ่นของคุณจะปิดทำงานในเวลากลางคืน ดังนั้นคุณจะไม่ถูกรบกวนหากคนในห้องนอนของคุณมีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ กาแฟที่คุณดื่มตอนเช้าที่จริงแล้วเป็นผลไม้ที่ถูกเคี่ยว เมล็ดกาแฟคือเมล็ดของผลเบอร์รี่ชนิดหนึ่ง ดังนั้นโดยพื้นฐานแล้วมันเป็นเครื่องดื่มที่มาจากเบอร์รี่ ถ้าหัวหอมถูกปลูกในดินที่มีกำมะถันน้อย มันจะมีรสชาติอ่อนและไม่ทำให้คุณน้ำตาไหลในขณะหั่นมัน แต่ตรงกันข้าม ถ้าในดินอุดมไปด้วยกำมะถันแล้วแล้วก็เตรียมกระดาษทิชชู่ไว้ใกล้ๆมือได้เลย แม้ออสเตรเลียเป็นทวีปที่ค่อนข้างเล็ก แต่มันก็ยังกว้างกว่าดวงจันทร์ซะอีก ในฟิลิปปินส์มีเกาะเกาะหนึ่งตั้งอยู่ในทะเลสาบที่อยู่บนเกาะแห่งหนึ่ง โดยที่เกาะนั้นอยู่ในทะเลสาบอีกแห่ง ใช่แล้ว มันอยู่บนเกาะอีกเกาะหนึ่ง สมาร์ทโฟนใช้พลังงานไฟฟ้าเพียงน้อยนิดเท่านั้น ถ้าคุณคำนวณค่าไฟที่คุณใช้ชาร์จมันตลอดทั้งปี มันจะคิดเป็นเงินน้อยกว่าหนึ่งดอลลาร์ด้วยซ้ำล่ะ ที่โดนัทมีรูตรงกลาง ไม่ใช่เพื่อให้มันพอดีกับตัว โอ ตรงคำว่าโดนัทหรอกนะ และมันก็ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อความสะดวกในการถือด้วย ถึงแม้มันจะทำให้สะดวกจริงก็ตาม ความจริงที่มันเป็นแบบนี้ก็เพื่อให้มันสุกได้ทั่วถึงง่ายเวลาที่ทอดในปริมาณมากๆ โฟมอาบน้ำไม่ได้มีไว้เพื่อความสนุกและเพื่อกลิ่นหอมๆเท่านั้น มันยังช่วยควบคุมอุณหภูมิได้ด้วย ฟองของมันจะเก็บความอุ่นของน้ำไว้ คุณจึงเพลิดเพลินกับการอาบน้ำได้นานขึ้น แต่มันใช้ได้ผลกับอ่างอาบน้ำอะคริลิกเท่านั้นนะ เพราะไม่ว่ายังไงอ่างอาบน้ำที่ทำจากโลหะจะสูญเสียความร้อนไปอย่างรวดเร็ว ถ้าคุณเคยลองชิมรสชาติของตลับเกม Nintendo มาก่อน คุณคงจะยืนยันได้ว่ามันมีรสชาติที่แย่มาก และทิ้งรสเปรี้ยวอมขมไว้ในปากของคุณ นั่นเป็นเพราะมันถูกเคลือบด้วยดินาโทเนียมเบนโซแอกที่ขึ้นชื่อเรื่องรสชาติที่น่ารังเกียจที่สุด ทำให้ไม่มีใครอยากที่จะกินมันเข้าไป โคอาล่าดื่มน้ำโดยการเลียน้ำจากลำต้นของต้นไม้ที่พวกมันเกาะอยู่ กระเพาะของคุณมีเยื่อบุที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ในทุกๆ สามถึงสี่ วัน เพื่อป้องกันไม่ให้มันย่อยสลายตัวเอง เพราะกรดย่อยอาหารมีฤทธิ์กัดกร่อนค่อนข้างรุนแรง มะเขือเทศมียีนมากกว่ามนุษย์ซะอีก แต่คุณไม่ต้องกังวลในเรื่องนี้ เพราะสาระสำคัญไม่ได้อยู่ที่เรื่องของปริมาณ แต่อยู่ที่ความซับซ้อนในการเชื่อมต่อมากกว่า จุดที่สกปรกที่สุดเป็นอันดับสองในร่างกายของเราคือสะดือ และที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่ามันอาจจะเป็นจุดแรกที่ถูกละเลย เนื่องจากเราไม่ได้ใช้งานมาแล้วหลังจากที่เราเกิด สะดือมีแบคทีเรียกว่า สองพันสามร้อย ชนิด มันจึงควรได้รับความเอาใจใส่เป็นพิเศษ ในทุกๆเซลล์ของสิ่งมีชีวิตจะมีเทอร์โมมิเตอร์ขนาดเล็กอยู่ภายในเพื่อตรวจจับอุณหภูมิว่าร้อนเกินไปหรือไม่ และปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานของเซลล์ เมื่อ สองร้อย ปีก่อน ซอสมะเขือเทศเคยถูกใช้เป็นยา แพทย์เคยเชื่อว่ามะเขือเทศมีสรรพคุณทางยามากมาย เช่นเดียวกับซอสมะเขือเทศ และทุกวันนี้เราก็ใช้มันอยู่ แต่เพื่อปรุงแต่งรสชาติมากกว่านะนะ เอาล่ะ แล้วเรื่องสุดท้ายก็คือ มีสามสิ่งที่คนเราเอ่ยปากพูดออกมามากที่สุดนั่นคือ หนึ่ง ฉันผิดเอง สอง ฉันต้องการความช่วยเหลือ สาม มาเป็นแฟนกับผมไหม ข้อนี้ล้อเล่นนะ <laughs>